ความมั่งคั่งทางการเงินเป็นเป้าหมายที่หลายคนปรารถนา แต่การจะประสบความสำเร็จทางการเงินนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความขยันหรือเพียงโชคชะตาเท่านั้น แต่ต้องอาศัยกรอบความคิดที่เหมาะสมอีกด้วย สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันในช่องของ The Money ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ เพื่อความมั่งคั่งของทุกคนไปพร้อมกันนะคะ วันนี้เราจะมาแชร์นะคะ วิธีการนะคะที่คนรวยนะคะไม่เหมือนคนทั่วไปนะคนรวยคิดยังไง เรามาศึกษาแนวคิดของคนรวยกรอบความคิดของคนรวยหรือว่า mindset ก็คือความเชื่อและทัศนคติที่ส่งผลต่อการกระทำของเรา กรอบความคิดที่ดีสามารถช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ คนที่รวยมักจะมีกรอบแนวคิดที่แตกต่างจากคนทั่วไป ซึ่งช่วยให้พวกเขาบรรลุเป้าหมายทางการเงินได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาแนวคิดของคนรวยนะคะ มี สิบ แนวคิดด้วยกัน แนวคิดที่หนึ่ง การให้คุณค่าของเวลามากกว่าเงิน คนทั่วไปมักจะแลกเวลาเพื่อเงินนะเช่น แลกค่าจ้างเป็นรายชั่วโมง เป็นรายวัน เป็นต้นนะ แต่คนรวยเข้าใจถึงความสำคัญของการใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ และทำเงินให้เงินเนี่ยทำงานแทนพวกเขาได้ คนรวยตระหนักว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า และไม่สามารถทดแทนได้ พวกเขาจึงพยายามใช้เวลาของตนอย่างคุ้มค่า และทำให้เงินทำงานเพื่อพวกเขาผ่านการออม การลงทุน และการสร้างธุรกิจ คนรวยจึงมักมองหาการลงทุนที่สร้างรายได้โดยไม่ต้องใช้แรงงานมากนัก เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในหุ้น หรือการลงทุนในทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้ ซึ่งจะสร้างกระแสเงินสดให้พวกเขาอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องแลกเวลาในการทำงาน สอง คนรวยมุ่งเน้นไปที่ทรัพย์สิน ไม่ใช่หนี้สิน คนทั่วไปมักจะก่อหนี้เพื่อให้ได้มาซึ่งทรัพย์สิน และมักจะเป็นทรัพย์สินที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เช่น หนี้บ้าน หนี้รถ หนี้บัตรเครดิต หนี้เพื่อการบริโภคต่างๆ ซึ่งหนี้สินเหล่านี้จะกลายเป็นภาระทางการเงินในระยะยาว ในขณะที่คนรวยให้ความสำคัญกับการซื้อและการลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ สินทรัพย์คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคุณทั้งหลาย ในขณะที่หนี้สินคือการที่คุณต้องจ่ายเงินให้กับผู้อื่น คนรวยจะพยายามลดภาระหนี้สินให้เหลือน้อยที่สุด และมุ่งเน้นไปที่การสร้างทรัพย์สินที่สามารถสร้างรายได้ให้กับพวกเขาได้ แนวคิดที่สามของคนรวย คนรวยกล้าที่จะเสี่ยงนะก็คือคำนวณไว้แล้วนะคะ แม้ว่าคนทั่วไปจะหลีกเลี่ยงความเสี่ยง แต่คนรวยก็รับความเสี่ยงที่คำนวณไว้แล้ว โดยเข้าใจว่ารางวัลที่สูงกว่ามักจะต้องเดิมพันที่สูงกว่า คนรวยเข้าใจว่าความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจ ดังนั้นเขาจึงศึกษาข้อมูลอย่างรอบคอบ และเรียนรู้วิธีจัดการความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ ก่อนตัดสินใจลงทุน หากว่าพวกเขาเชื่อว่าการลงทุนนั้นจะคุ้มค่า คนรวยจึงกล้าที่จะลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ หรือลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง แต่มีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่สูงได้ เช่นกัน แนวคิดที่สี่ คนรวยชอบการเรียนรู้และการเติบโตอย่างต่อเนื่อง คนทั่วไปอาจมองว่าการศึกษาเป็นช่วงที่ทำได้เพียงแค่ครั้งเดียว ในขณะที่คนรวยลงทุนในการศึกษาและพัฒนาทักษะ คนรวยเข้าใจดีว่าโลกเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และพวกเขาจำเป็นต้องพัฒนาทักษะความรู้อยู่เสมอ เพื่อให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลก และรักษาความได้เปรียบทางการแข่งขัน แนวคิดที่ห้า การศึกษาเครือข่ายและสร้างความสัมพันธ์ บุคคลที่ร่ำรวยเข้าใจถึงพลังของการเชื่อมโยง และพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่สามารถเปิดประตูแห่งโอกาสได้ พวกเขาจึงพยายามสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนที่มีศักยภาพในหลากหลายอาชีพ พวกเขาเชื่อว่าการรู้จักคนที่เหมาะสมจะสามารถช่วยให้พวกเขาบรรลุเป้าหมายได้ แนวคิดที่หก คนรวยมีวิสัยทัศน์ระยะยาวเหนือความพึงพอใจระยะสั้น แม้ว่าคนทั่วไปอาจจะแสวงความสุขในทันที แต่คนรวยให้ความสำคัญกับเป้าหมายระยะยาว และเต็มใจที่จะชะลอความพึงพอใจ คนรวยเข้าใจว่าความสำเร็จทางการเงินต้องใช้เวลาและความพยายาม เช่น การมองหาการลงทุนที่สามารถสร้างผลตอบแทนในระยะยาว แม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยความอดทนและวินัยก็ตาม แนวคิดที่เจ็ด คนรวย วางแผนแนวทางเชิงรุกและเชิงรับ คนทั่วไปส่วนใหญ่เน้นการตั้งรับ เช่น รอให้สถานการณ์เกิดขึ้นก่อนแล้วค่อยหาทางรับมือ ในขณะที่คนรวยใช้แนวทางเชิงรุก ทั้งในด้านการเงิน แสวงหาโอกาสและแนวทางแก้ไข คนรวยจะมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอ พวกเขาไม่รอให้โอกาสมาถึง แต่ออกไปสร้างโอกาสและพร้อมที่จะดำเนินการเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการเงินของพวกเขา คนรวยจึงมักประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วไป แนวคิดที่แปด คนรวยมักกระจายแหล่งรายได้ คนทั่วไปพึ่งพาแหล่งรายได้แหล่งเดียว ในขณะที่บุคคลที่ร่ำรวยมักมีแหล่งรายได้หลายแหล่ง ซึ่งรับประกันความมั่นคง มั่งคั่งทางการเงิน คนรวยเข้าใจว่าความเสี่ยงอยู่ที่การมีรายได้แค่ทางเดียว พวกเขาจึงสร้างรายได้จากหลายช่องทางเพื่อกระจายความเสี่ยงนั่นเอง แนวคิดที่เก้า ความคิดของความอุดมสมบูรณ์เพียงพอ และความคิดของความขาดแคลน คนรวยตระหนักในความคิดเหล่านี้ คนทั่วไปอาจมองว่าการลงทุนก็คือ Zero Sum Game ก็คือเงินมีอยู่จำกัด ถ้ามีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย ในขณะที่คนรวยทำงานจากแนวคิดเรื่องความอุดมสมบูรณ์เพียงพอ โดยเชื่อว่ามีความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคน คนรวยเชื่อว่าโลกนี้มีทรัพยากรเหลือเฟือ และทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ หากพวกเขามีความพยายามและทำงานอย่างหนัก คนรวยจึงมักมีทัศนคติที่เปิดกว้าง และมองโลกในแง่ดีมากกว่าคนทั่วไป และก็มาถึงข้อสุดท้ายแนวคิดที่สิบ คนรวยมักบริจาคและทำการกุศล ข้อนี้ชอบมากเลยนะคะ คนรวยอาจมองการบริจาคเป็นสิ่ง คนทั่วไปนะขออภัยมองการบริจาคเป็นสิ่งไม่สำคัญ ในขณะที่หลายคนมีทรัพย์สินมาก ให้ความสำคัญกับการส่งคืนสู่สังคม และมองว่าเป็นการทำการกุศลเป็นความรับผิดชอบ การบริจาคและการทำการกุศลนอกจากจะเป็นการสร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้ว ยังช่วยเสริมความสุขให้กับตัวเราเองอีกด้วย แนวคิดเหล่านี้นะคะ เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะที่คนรวยมี แต่แน่นอนว่ายังมีอีกหลายปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จทางการเงินของพวกเขานะแต่การเรียนรู้แนวความคิดเหล่านี้เป็นการเริ่มต้นที่ดี หากคุณอยากรวย ลองปรับความคิดของคุณให้เป็นเหมือนคนรวย แล้วคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น นะคะ ซึ่งเราก็จะสรุปนะตอนที่นะผู้ผู้อ่านเนาะสามารถนำไปปฏิบัติได้เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองให้เหมือนกับคนรวยนะคะ นะก็จะสรุปได้นะอยู่ อ่า หนึ่งก็คือเรียนรู้กับความคิดของความอุดมสมบูรณ์เพียงพอ สองก็คือใช้เวลาเป็นประโยชน์และทำให้เงินทำงานแทนคุณนะสามก็คือมุ่งเน้นไปที่ทรัพย์สินที่สร้างรายได้จริงๆ สี่ก็คือกล้าที่จะเสี่ยงเมื่อศึกษาและรู้วิธีการจัดการความเสี่ยงอย่างดีแล้ว ห้า เรียนรู้ศึกษาและพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง หก สร้างเครือข่ายและสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เจ็ด มีวิสัยทัศน์ระยะยาวเหนือความพึงพอใจระยะสั้น แปด แสวงหาโอกาสใหม่ๆ หรือใช้แนวทางเชิงรุกในด้านการเงิน เก้า กระจายแหล่งรายได้และ สิบ บริจาคและทำการกุศลนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะนอกจากนี้การลงทุนเป็นแนวทางหนึ่งที่คนรวยนิยมใช้สร้างรายได้และสร้างความมั่นคงทางการเงิน การลงทุนมีหลายประเภท และแต่ละประเภทก็มีความเสี่ยงที่แตกต่างกันนะเราก็เลือกลงทุนนะก็ต้องศึกษาข้อมูลให้ดี แล้วก็ประเมินความเสี่ยงให้เหมาะสมกับตนเองนะคะ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และไม่พลาดคลิปต่อๆไปวันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ